เมนูโปรดของเพิ่นหลังเลิกเรียน สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้น้องอเล็กเลิกเรียนแล้วมากินมื้อเที่ยงที่แมคโดนัลล์นะคะ สวัสดีครับ
Geh mal McDonald's jetzt.
หนาวไหมครับ
Na.
ไม่หนาว หนูลืมอะไรหนูวิ่งเข้ากลับเข้ากลับเข้าไปในอ๋อลืมถุงมือ ถุงมือหล่นเหรอ <laughs> โอเค ไปกินแมคโดนัลล์หรือ เค เอฟ ซี
McDonald's.
เค เอฟ ซี ไหมอร่อยนี่นะ
Na.
ไม่เอาเหรอ โอเค we go
Papa, ich muss neun Nuggets. Und Papa,
ช่วงนี้กลางวันมีแดดนะคะ แต่ว่ากลางคืนก็ยังหนาวมาก หิมะที่ตกลงมาสองสามมื้อเมื่อกี้ก็คือแบบว่าละลายหมดแล้วค่ะพี่น้องบ่มีหิมะแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศก็หนาวจัดอยู่นะคะ อร่อยไหม
Mhm.
อือฮึเบอร์เกอร์ด้วยเหรอ
Mhm. Na. Ja. Und da auszurutschen.
Mag das keiner?
Mhm.
Gar keiner.
Mhm.
หลังจากที่น้องอเล็กเพิ่นกินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะแวะมาซื้อของก่อนมื้อนี้อยากได้สับปะรดกระป๋องค่ะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไปเฮ็ดขนมใส่สับปะรดนะคะสำหรับในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี่แหละแล้วก็พ่อบ้านเพิ่นก็จะเฮ็ดขนมของเพิ่นนะคะ โอ้ ส้ม
Das ist cool für die Christensocken.
มีมะละกอด้วย
Und schon Daniel schon wieder.
Schau.
เออ มะละกอถูกวันนี้
Mama, look what I found.
ขนมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็คือแบบว่ากะว่าจะเฮ็ดอย่างละนิดละหน่อยค่ะพี่น้องก็จะบ่เฮ็ดหลายนะคะเฮ็ดพอเป็นพิธีประมาณนั้นนะคะ เหมือนอย่างกับบ้านเรานั่นแหละที่ว่ามีเทศกาลอันนั้นอันนี้ห่อขนมห่อข้าวต้มอิหยังประมาณนั้นเนาะก็คือเฮ็ดนิดหนึ่งก็พอพอเป็นพิธีค่ะเพราะว่าเฮ็ดหลายก็บ่มีผู้ใดกินนะคะ ระวังรถหนูด้วย อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลแดงน้ำอ้อยเออน้ำตาลน้ำอ้อยอิหยังประมาณนั้นล่ะแม่จ๋าจะเอาไปเฮ็ดสับปะรดกวนเพื่อจะได้สีสวยนะคะ แต่ว่าสับปะรดกระป๋องมื้อนี้ได้สีที่บ่ต้องการปกติแม่จ๋าจะซื้ออีกสีหนึ่งที่จะออกสีส้มๆแหน่เวลาเรากวนมาน่ะใส่สับปะรดกวนของเราก็จะสีสวยนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาออกจะสีเหลืองซีดๆแหน่จักหน่อยนะคะ ได้สีบ่ค่อยถูกใจปานใดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเออ หลังจากที่เปิดกระป๋องออกมาแล้วแม่จ๋าก็จะเอาสับปะรดของเรามาเทน้ำออกค่ะพี่น้องแล้วก็บีบๆน้ำออกแล้วก็เฮ็ดให้เขามุ่นๆบางคนก็จะเอาไปปั่นก็ได้ค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะแล้วแต่ถนัดนะคะ ส่วนแม่จ๋าก็จะบีบน้ำออกแล้วก็เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยแบบนี้แล้วก็เติมน้ำตาลทรายนิดนึงสับปะรดกระป๋องเขาเจ้าค่อนข้างจะหวานอยู่แล้วแม่จ๋าก็เลยใส่น้ำตาลนิดเดียวค่ะพี่น้อง ในระหว่างที่เฮ็ดใส่สับปะรดไปพร้อมแม่จ๋าก็จะสับบักหุ่งไว้ถ้าตำพร้อมค่ะพี่น้องนี่ได้บักหุ่งมาแล้วก็มี อ่าลูกพลับแล้วก็ได้เกาลัดมาพร้อมนะคะสำหรับไปช้อปปิ้งมามื้อนี้นะคะก็ตอนค่ำนู่นแหละคิดว่าจะอบเกาลัดกินเล่นกันค่ะแล้วก็เอ่อลุ้นปฏิทินคริสต์มาสกันอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องมื้อวานมื้อแรกก็ลุ้นกันแบบสนุกสนานมากๆนะคะก็ม่วนกันไปตลกแต่น้องอเล็กเพิ่นก็เฉลยก่อนว่าแม่จ๋าได้หยังแหน่นู่นนี่นั่นเพราะว่าเพิ่นเป็นคนไปหาซื้อของกับป๊าป๊านะคะเสร็จแล้วทีนี้เพิ่นก็กำความลับบ่อยู่ค่ะแต่ว่าอิหยังที่ซื้อมาเพิ่นก็แอบเปิดแอบหยังนะคะเพิ่นรู้เพิ่นก็เอามาเปิดเล่นก่อนทีนี้ของที่เตรียมไว้ก็บ่พอเออนั่นล่ะเหตุผลที่มื้อนี้เราก็แบบว่า ไปช็อปปิงมาที่นี่ก็คือบ่น่าจะครบดอกค่ะเดี๋ยวตอนเย็นที่ส่งเพิ่นไปเล่นปิงปองแล้วเดี๋ยวแม่จ๋ากับป๊าป๊าจะไปหาซื้อของมาไว้ให้เพิ่นอีกค่ะพี่น้องอ่าจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของวันเกิดของเพิ่นนำแล้วก็อ่าปฏิทินคริสต์มาสนำนะคะที่จะให้เพิ่นลุ้นเปิดอิหยังประมาณนั้นเนาะเนี่ยเดี๋ยวต้องแอบไปซื้อเวลาเพิ่นบ่อยู่ค่ะบ่ซั้นเพิ่นเห็นเพิ่นก็จะมาเปิดเล่นก่อนนะคะและตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมาส่งเพิ่นมาเล่นกีฬาแล้วค่ะพี่น้องเล่นกีฬาแล้วก็ประมาณสักสองชั่วโมงนี่แหละเออนั่นล่ะดังนั้นแม่จ๋ากับป๊าป๊ามีเวลาก็เดี๋ยวจะไปหาซื้อของให้เพิ่นอีกค่ะใกล้จะถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะของเล่นของหยังเด็กน้อยคือเยอะมากๆโดยเฉพาะเลโก้ค่ะพี่น้องแล้วก็คือนี่แหละของโปรดเพิ่นเราก็จะมาหาเบิ่งเลโก้ให้เพิ่นเช่นเคยเนาะซึ่งของขวัญวันเกิดเพิ่นย่าก็อ่าให้ฝากซื้อเลโก้เออเพราะว่าย่าเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิซื้อแบบไหนให้บ่รู้ว่าเพิ่นมักแบบไหน นี่แหละเบิ่งพ่อบ้านหอบมาก็คือเราก็จะซื้อให้ย่านำอันหนึ่งนะคะย่าเพิ่นฝากซื้อเพื่อที่จะให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องอเล็กแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มเติมในส่วนของที่จะเอาไปเฮ็ดปฏิทินคริสต์มาสให้เพิ่นพร้อมนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เพิ่นอ่าบางชิ้นก็คือจะเอาไปให้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเพิ่มเติมอิหยังประมาณนั้นเนาะเออนี่ล่ะแล้วก็จะมีช็อกโกแลตมีหยังต่างๆนานานะคะนี่ก็ต่างว่าย่างเล่นย่างเบิ่งของฆ่าเวลารอเวลาที่เพิ่นจะเลิกเล่นกีฬาพอดีค่ะเดี๋ยวเสร็จจากร้านตรงนี้ก็จะไปรับเพิ่นอยู่ที่อ่าโรงเรียนเนาะเล่นกีฬาเสร็จพอดีแม่จ๋าก็บ่มีหยังอยากได้เราก็เลยมาจบกันอยู่ที่ร้านเดียวนี่แหละรออยู่สองชั่วโมงร้านเดียวค่ะพี่น้องอ่าแม่จ๋าบ่มีหยังอยากได้ก็เลยบ่ไปร้านอื่นนะคะแล้วก็ช็อปปิงซื้อของเรียบร้อยนี่ก็เป็นเวลาที่เราจะต้องมารับเพิ่นอยู่โรงเรียนเดี๋ยวไปบ้านกันค่ะสวัสดีครับหน่อย
สวยครับ
สวัสดีครับ
ไปเล่นปิงปองกลับมาแล้วกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วและตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมจะลุ้นปฏิทินคริสต์มาสวันที่สองนะคะโอเคเริ่มเลย
Ja. Du Papa.
Du, Nummer
Na du,
เอา
zwei, du erster.
na du, na du.
ใครจะจับก่อนมาม่าจับก่อนไหมล่ะ
Mama.
ให้มาม่าจับก่อนไหมอ่า
Yes, three, oder?
มาม่าจับของมาม่าเหรอ
Ja. Yes, three, oder?
ไม่รู้
Three.
สอง
Hä?
มามาสองอันนั้นสาม อันนี้สามนะนี่ ไม่ใช่ของมาม่านั่นน่ะ
Das Papa.
อันนั้นสามนี่ ของมาม่าได้สองสองอยู่ตรงไหนสอง
Papa, ist, soll es Mama sein? Sein?
แล้วก็ เดี๋ยวนะ เอาให้ป๊าป๊าแล้วก็ให้หนูเลยอะอ่ะอ่ะอ่ะตรงนี้
Mama.
ตรงนี้ นะอยู่นี่มาเปิดดูนี่ ของหนูได้เบอร์ไหน
หนึ่งไงน้อย
หืม เบอร์อะไร
หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง อันนี้ของของป้าป๋า ป้าป๋าได้เบอร์สาม เอาเปิดนี่เบอร์หนึ่งของหนูอยู่นี่ เออ
Wieso Lego? Ich
เบอร์หนึ่งอยู่นี่ อ้าวอเล็กหัวเราะอีกแล้ว เขานี่รู้กันได้นี่สองคนนี่เฮ้
Das kann du hast
ป๊าป๋าฮะอเล็กเขารู้ทุกอย่างเลยเนี่ยฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอเล็กกับป๊าป๊าไปซื้อกันสองคน ของอเล็กได้อะไรครับ
Lego.
ได้เลโก้ ไหนดูจิ อ่าฮะ แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้สี โอเค ของป้าป๋าได้อะไร เปิดให้ป้าป๋าดู
Du, Papa.
นี่ไงที่หนูดึงเบอร์สามออกมาจากตรงนี้ไม่ใช่เหรอลูกเนี่ยเบอร์สามตรงนี้ อือฮึ
Das ist Mami, ja, Mama.
อือฮึ เบอร์สามเอาเปิดดูของป้าป๋าได้อะไร
Das ist Mama.
ของมาม่าได้อะไรได้แป้ง โอ้ยป้าป๋า
Papa, das ist
หมูว่านนี่ได้ลิปสติกมากอะ
du drei, Papa.
สีชมพูแจ่มมากๆ แล้วก็ติดทนนานมากพี่น้องเอ้ย
Wo ist dein?
ล้างจัง ไหนก็บ่ออก
Na, es ist dein.
ตอนเช้ามาปากก็ยังเป็นสีชมพูอยู่เลย สีชมพูเข้มอีกต่างหากนะคะ อันนี้แป้ง
Mama, I make for you.
แป้งเบอร์ไหนเนาะ นี่เนาะ
Mama, I make for Papa.
จะเข้ากับผิวไหมล่ะเนาะนี่เนาะ ป้าป้าเอ้ย
Oh, danke, Mami. Pullover.
อื
Hallo?
ม
Oh,
อุ่น ชอบไหม
schön.
สวยไหม สวยป้าป้าบอกสวย
สวยมากค่ะ
สวยมากๆอ่าฮะ
Ah,
สวยมากเลย
danke.
ปีเตป้าป้าอเล็ก happy มาก ได้เลโก้ต่อแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันหลังนะคะ คุณผู้ชม จบไปแล้วการลุ้นปฏิทินคริสต์มาสวันที่สองของเรานะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
หนูจะต้องขึ้นบ้านอาบน้ำแล้วก็เข้านอนนะลูก ได้เวลาแล้วครับ วันนี้ late มากเลย วันจันทร์เพิ่นไปเล่นปิงปองนะคะ กลับมาค่ำก็ต้องแบบว่าฟ้าวเร่ง เดี๋ยวขึ้นบ้านนะคะ การบ้านก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ มีการบ้านด้วยนะวันนี้น่ะ
อือฮึ
โอเค let's go.